สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นเคยนะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับแม่จ๋านะครับสำหรับคุณแม่ท่านไหนนะครับ ที่จะ ออเดอร์สับปะรดนะครับให้ลูกๆนะครับที่สุรินทร์นะครับผม ตอนนี้ยายบุญมีนะครับ จะเป็นสะพานบุญให้เช่นเคยนะครับ ผมกับ สับปะรดถุงละ100คะแนนนะครับ100ถุงนะครับ คุณแม่จ๋านะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากจะเติมให้ลูกๆนะครับ สามารถ จับจองได้เลยนะครับ เดินทางวันที่1นะครับผม เดินทางวันที่1ไปถึงวันที่2นะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากจะเติมนะครับหรือให้ลูกๆได้ทานนะครับ ผมสับปะรด จากพัทยานะครับยายบุญมีจะเป็นสะพานบุญให้แม่ๆนะครับ ผม วันนี้ มาบอกข่าวดีกับแม่ๆนะครับ